สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับปีการศึกษา 2568 นี้นะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับก็จะเรียนวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมกับคุณครูอชิรวิชญ์สากรหรือครูต่อนั่นเองนะครับ ปีนี้นะครับคุณครูก็เตรียมการเรียนการสอนนะครับ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ โดยรายวิชาที่ครูรับผิดชอบในการสอนนะครับ ก็คือรายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนั่นเองครับนะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะครับ ว่าพยัญชนะไทยเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ มีสระวรรณยุกต์นะครับ การประสมคำนะครับ การแต่งประโยคนะครับ พร้อมทั้ง การเรียนในชั้นป.1 นะครับ เราจะมีการสอบ วัดการอ่านการเขียนนะครับ หรือเรียกว่า RT นั่นเองนะครับครูต่อก็จะมีเทคนิควิธีการ ต่างๆนะครับ เพื่อชี้แนะแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ให้นักเรียนได้ไปใช้ในการสอบ RT ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในวันเปิดภาคเรียนนี้นะครับ